สวัสดีครับชาวราศีพฤษภครับมาดูกันว่าหลังวันที่ 8 เดือน 8 นะครับ ประตูจักรวาลนะครับ Lion Gate Portal เปิดออก ตรงเนี้ยนะครับจะมีอิทธิพลหรือมีแรงสะเทือนแรงสะท้อนอะไรถึงคุณบ้างครับชาวพฤษภนะครับ ต้องบอกว่านะครับทุกๆวันที่ 8 สิงหาของทุกปีเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า ประตูทางพลังงานเนาะเปิดออกนะครับ ตามความเชื่อของ จิตวิญญาณนะครับ หรือโหราศาสตร์ พลังงานของเลข 8 เนี่ยมันคือ ความมั่นคงนะครับ ที่ไม่สิ้นสุดพลังงานของการยอมรับหรือการสร้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยในวันนี้คือประตูนะครับ พลังงานแห่งโชคชะตาการปลดล็อกภายในนั่นเอง ถ้าหากคุณมาเจอคลิปนี้นะครับ อาจจะไม่ได้บังเอิญนะ ผมรู้สึกแบบนั้น เพราะว่าพลังงานตรงนี้เนี่ยอาจจะดึงดูดคุณหรือ อาจจะขับเคลื่อนคุณนะครับ ให้คุณเนี่ยได้รับข้อความอะไรบางอย่างเพื่อ ตัวตนใหม่ของคุณนะครับ ลองมาดูกัน โอกาสปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างที่เข้ามาหาคุณครับชาวพฤษภ ก่อนที่เราจะไปอ่านคำทำนายนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ผมขอคนละ 1 การติดตามนะครับ ชาวราศีพฤษภครับ พลังงานของคุณจูปิเตอร์ครับ จูปิเตอร์เนี่ยเป็นดาวที่ขยายความโชคดี เป็นดาวที่ขยายโชคลาภ เป็นดาวที่ขยายของเรื่องราวดีๆ และ message คือ abundance นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือความโชคดี ชาวพฤษภครับ หลังจากวันที่ 8 เดือน 8 นี้ผมรู้สึกว่าพลังงานของความ abundance พลังงานของความโชคดีนะครับ พลังงานของ โชคลาภกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณ ไพ่ใบนี้คือสัญลักษณ์ดาวจูปิเตอร์ ดาวสัญลักษณ์ของ อาจจะเป็นโอกาสทางการงาน โอกาสข่าวโชคดีในเรื่องราวของการเรียน โชคดีในเรื่องราวของงานนะครับ หรือการเงินนะครับ หรือ ในไพ่ใบนี้คือ จักรวาลเข้าข้างคุณนะครับ จักรวาลเข้าข้างคุณหรือการเติบโตส่วนบุคคลก็ได้ ก็ต้องดูนะครับว่าในไพ่ใบนี้มันคือความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้นะครับเนี่ยมีผลไม้มีไวน์มีโน่นนี่นั่น มันบอกถึงว่าชีวิตของคุณเนี่ย มีโชค ที่ไม่ต้องวิ่งไล่ตาม แต่โชคนั้นเนี่ยถูกดึงดูดเข้ามานั่นเองนะครับ ลองมาดูเพิ่มเติม ราศีพฤษภครับ เดวิลขึ้นมา Ten of Swords Devil กับ Ten of Swords ครับ Queen of Wands The Star ความสุขความหวัง แรงบันดาลใจ Ten of Cups ครับ มี8เหรียญแล้วก็มี1ไม้ Page of Wands ครับ แล้วก็มี Page of Cups ต้องบอกว่านะครับพลังงานของคุณเนี่ยมันคือความอุดมสมบูรณ์จริงๆดูเหมือนว่าชีวิตของคุณได้ผ่านช่วงเวลายากๆไปละนะครับช่วงยากๆของชีวิตนะครับของคุณเนี่ยมันได้จบไปละมันได้ออกไปละนะครับพลังงานของ Devil พลังงานของความตึงเครียดนะครับคุณบางคนเนี่ยในช่วงที่ประตูตรงนี้มันเปิดออกนะครับ คุณบางคนอาจจะมีความรู้สึกแบบ เครียดกระวนกระวายใจนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันดูมันไม่ flow สำหรับคุณนะแต่หลังจากเนี้ยเพราะว่า Ten of Swords เนี่ยมันคือไพ่ของการจบสิ้นละนะครับมันคือไพ่ของหนทางมันคือไพ่ของพลังงานของการตื่นรู้ในพลังงานบางอย่างของคุณเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วดังนั้นผมรู้สึกว่า ตรงเนี้ยมันคือการบอกว่าชาวราศีพฤษภหลังจากวันที่8เดือน8เนี่ย สัญญาณของความโชคดีต่างๆมันกำลังเกิดขึ้นทั้งในเรื่องราวของงานสิ่งที่คุณปรารถนาในเรื่องราวของครอบครัวในเรื่องราวของความสุขในเรื่องราวของ โชคชะตาปาฏิหาริย์เนี่ยมันเคลื่อนที่เข้ามานะครับหาคุณ Page of Cups สำหรับบางคนเนี่ย มันคือโอกาสที่คุณมีไอเดียอะไรบางอย่างสร้างสรรค์ ทำเงินทำอาชีพให้กับคุณหรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องราวของความรักมีคน support มีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุน คุณบางคนนะครับชาวพฤษภที่ผ่านมามันมีความเครียดเกิดขึ้นมาเยอะดังนั้นเนี่ย หรือคุณไล่ล่าความสำเร็จไขว่คว้าความสำเร็จอะไรบางอย่างจนเกินไป Devil มันคือการยึดติดจนเกินไปดังนั้นผมมองว่า ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆของคุณอ่ะคุณไม่ต้องไล่ล่ามันครับคุณอยู่เฉยๆครับคุณดึงดูดเข้ามาเองคุณแค่ทำธุรกิจของคุณคุณแค่ทำงานของคุณทำหน้าที่ของคุณเนี่ย ให้มีความสุขที่สุด ให้ enjoy กับมันมากที่สุดนะครับแล้วสิ่งดีๆจักรวาลส่งมาให้คุณเองโดยที่คุณไม่ต้องพยายามเพราะว่าพฤษภเป็นพลังงานของธาตุดินเนาะธาตุดินคือความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วตามธรรมชาติแต่ จังหวะของคุณอ่ะมันเป็นจังหวะแบบเร่งรีบกระบวนการไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณเป็นดินนะครับกว่าที่คุณจะหนักแน่นกว่าที่คุณจะมั่นคงกว่าที่แบบ ผลผลิตเมล็ดพันธุ์อะไรต่างๆของคุณจะเจริญเติบโตเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาดังนั้นชาวธาตุดินเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาประสบความสำเร็จ นานกว่าคนอื่น ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านบททดสอบผ่านความเจ็บปวดล้มลุกคลุกคลานอะไรต่างๆมาเนี่ยเยอะมากๆแต่หลังจากนี้ผมเชื่อว่า มันมีโอกาสดีๆปาฏิหาริย์ความโชคดีนะครับเกิดขึ้นรอคุณอยู่เพจออฟเป็น8เหรียญนะครับพูดถึงการเงิน และมันเป็นไพ่ธาตุดินด้วย8เหรียญเนี่ยมันคือการมีวินัยเนาะมันคือการทำซ้ำๆสม่ำเสมอสม่ำเสมอในสิ่งนี้ของคุณไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆและมันก็จะเป็นพลังงานของเงินไหลเข้ามาหาคุณไม่สิ้นสุด8เหรียญนะครับพูดถึงสิ่งที่คุณทำแล้วได้เงิน เงินตรงนี้นะครับมันเป็นจำนวนที่เลี้ยงคุณได้นะครับ ให้คุณมั่นคงได้นะครับและมันเข้ามาแบบ8เลข8คือความไม่สิ้นสุดนะครับอย่างที่ตรงนี้เลยนะครับประตู88เนี่ยคือความมั่นคงที่ไม่สิ้นสุดแต่ที่คุณเห็นว่าเฮ้ยทำไมมัน ไม่เข้ามามันอะไรอย่างเนี้ยเป็นเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้รู้ตัวทั่วพร้อมถ้าคุณลองสังเกตดูจริงๆผมเชื่อว่าชาวพฤษภเนี่ยเงินของคุณไม่เคยขาดมันจะเข้ามาตลอด ผมอยากจะให้คุณฝึกดูว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามเงินจำนวนเท่าไหร่ก็ตามที่เข้ามาหาคุณไม่ว่าจำนวนเยอะจำนวนน้อยมันมีเงินเข้ามาหาคุณตลอดอันนี้ผมรู้สึกแบบนั้น และผมเชื่อว่าหลังจากเนี้ยมันเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน พลังงานของความสุขพลังงานของ เขาเรียกว่าการปลดล็อกภายในของคุณก็จะ เปิดออกขึ้นด้วย mindset ของคุณมุมมองของคุณที่มีต่อชีวิตของคุณที่แบบ ไม่ได้เป็นมุมมองที่แย่ๆของชีวิตของคุณอ่ะมันจะทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆ ใครที่กำลังใช้กฎแรงดึงดูด manifest อะไรบางอย่างอยู่คุณจะได้สิ่งนั้นแต่คุณจะต้องเสียบางสิ่งบางอย่างไปเสียบางสิ่งบางอย่างไปในที่นี้คือ อยากจะให้คุณเลิกยึดติด และปล่อยวางว่าสมมตินะที่ใน message ที่ผมบอกว่าคุณต้องเสียบางสิ่งบางอย่างไป สมมติ คุณอยากจะมีคู่ที่ดี สมมติคุณอยากจะมีคู่ที่ดี มีคนที่ดีเป็น คู่ที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ แล้วคุณ manifest อ่ะ นั่นแสดงว่าคนที่ไม่ดีที่คุณคบอยู่คุยอยู่อะไรแบบเนี้ย มันจะต้องจบความสัมพันธ์ หรือแม้แต่งานเหมือนกัน คุณบอกว่าอยากจะได้งานที่มีอิสระในการใช้ชีวิต มีเงินเข้ามาแบบเรื่อยๆ แน่นอนว่าควรจะต้องออกจากงานประจำ เพราะว่างานประจำอ่ะ มันไม่มีอิสระในการใช้ชีวิต อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างให้คุณดูนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันคือพลังงานนะครับ ที่บอกว่ามันคือการจบบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่ของตัวตนของคุณอีกแล้ว เพื่อให้ได้สิ่งนั้น บางคนคือไลฟ์สไตล์ใหม่ที่มันใช่สำหรับคุณมากขึ้น ที่มันเป็นคุณมากขึ้น มีเวลามากขึ้น ผมมองความ abundance นะครับ หรือความอุดมสมบูรณ์เนี่ย มันเป็นได้ทั้งเรื่องเงิน มันเป็นได้ทั้งเรื่องเวลา มันเป็นได้ทั้งในเรื่องราวของ คุณมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะใช้ นะครับ โดยไม่ได้มีกรอบของสังคมมาตีว่าคุณจะต้องทำอาชีพนี้นะครับ หรือกรอบของใครก็ตามที่สร้างความเชื่อว่าคุณจะต้องทำอาชีพนั้นอาชีพนี้ แล้วจะมั่นคงหรือคุณต้องมีอายุเท่านี้คุณต้องประสบความสำเร็จ อายุเท่านี้คุณต้องมี โน่นมีนี่มีนั่นอะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่อะครับ ผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับว่าความสุขของคุณ คุณพึงพอใจแบบไหน คุณอาจจะพึงพอใจกับ งานประจำก็ได้นะครับ อะไรแบบเนี้ย ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าพลังงานมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ชาวพฤษภเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพลังงานของความโชคดีที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณแล้ว โชคดีทั้งในเรื่องราวของครอบครัว งาน เงินนะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตของคุณด้วย บางคนคือการเรียน ต่อนะครับ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนาะ ลงคอร์สเรียนอะไรบางอย่างสำหรับคุณก็ได้เพื่อสร้างอาชีพเสริมอาชีพ 1 2 3 4 ให้กับคุณนะครับ ถ้าใครอยากเรียนอ่านไพ่นะครับ ผมก็มีเปิดนะครับ คอร์สอ่านไพ่เนาะ ก็คือไม่เน้นท่องจำนะครับ เน้น 1 วันนะครับ เน้นให้คุณอ่านได้อะให้คุณอ่านได้ ให้คุณอ่านหน้าไพ่ได้ จับความรู้สึกไพ่ได้อะไรแบบเนี้ยนะครับ The power of now นะครับ The how is in the now พลังงานของคุณที่อยู่ในตอนนี้นั่นแหละครับ คือพลังงานของการสร้างสรรค์ What had your intuition been trying to tell you นะครับ พลังงานของจิตปัจจุบันของคุณนั่นเอง ผมรู้สึกว่าในไพ่ใบนี้กำลังบอกกับคุณครับว่า เมื่อคุณมีความสุข เห็น สิ่งที่คุณมีในปัจจุบัน เห็นถึงความโชคดีในปัจจุบัน แม้คุณมีลมหายใจก็คือความโชคดีแล้วเนี่ยนะครับ ได้ เมื่อคุณเห็นแบบนี้เรื่อยๆ บ่อยๆ ฝึก คือผมจะบอกว่ายังไงดี กฎแรงดึงดูด หรือการฝึกใช้ พลังงานของจิตวิญญาณ หรือการฝึกที่จะมองสิ่งต่างๆ ในมุมมองที่ดีเนี่ย คุณต้องออกกำลังกายให้เขาอะ เขาเหมือนกล้ามเนื้อ มัสเซล เหมือนกล้ามเนื้อที่เราต้องไปเข้าฟิตเนสบ่อยๆ เพื่อสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเหมือนกัน เหมือนกันเลยครับกฎแรงดึงดูดต้องฝึก ต้องฝึกกล้ามเนื้อต้องฝึกจิตต้องฝึกสมาธิต้องฝึกอารมณ์ต้องดูอารมณ์เหมือนกันเลยครับเพื่ออะไรเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งเมื่อคุณทำมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะกลายเป็นอัตโนมัติของคุณเองนะครับและคุณก็จะเห็นความโชคดีต่างๆเนี่ยเข้ามาหาคุณอย่างเยอะแยะมากมาย อีกหนึ่งใบใช่ครับ Moon in Leo ถึงเวลาเปล่งประกายของชีวิตของคุณแล้วครับผมต้องบอกว่าชาวพฤษภครับมันคือช่วงเวลาที่คุณได้ส่องแสงสว่างของคุณคุณอยากทำอาชีพอะไรคุณจะสร้างตัวตนโลกออนไลน์ทำเพจทำช่องหรืออะไรต่างๆก็ตามเนี่ยพาตัวเองออกมาสู่ หน้ากล้องหมายถึง ให้คุณลงมือทำอะไรแบบเนี้ยนะครับและ Moon in Leo นะครับชายเนี่ยมันคือ ความสดใหม่ความสว่าง ความ เบ่งบานในชีวิตของคุณมันได้เกิดขึ้นแล้วสำหรับคุณในทุกๆด้านนะครับชาวพฤษภ ก็ หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณนะครับก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับและผมขอคนละหนึ่งการติดตามนะครับเป็น กำลังใจนะครับ เป็นการ support กันเป็นการสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับ